สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าถั่วเขียวต้มน้ำขิงนะคะ เราจะมาทำขนมหวานนะคะ กินไล่โควิดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าอุปกรณ์ของเรานะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มาดูส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขั้นแรกนะคะก็จะมีถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวเราเอาไปแช่น้ำไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ จะได้เปื่อยเร็วนะคะ ไม่ต้องเปลืองแก๊สนะคะ แล้วก็ต่อด้วยนะคะ น้ำตาลนะคะ เป็นทรายแดงนะคะ เป็นน้ำตาลอ้อยทรายแดงนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ ขิงนะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ ลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ใส่นิดนึงก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่ถั่วเลยนะคะ แล้วเราจะต้มนะคะ โอเค รอเดือดนะคะ เดือดแล้วนะคะ แล้วก็ช้อนเอาสิ่งสกปรกนะคะ ดำๆนะออกนะคะ แล้วเราก็มาใส่ขิงนะคะ ที่เราหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ต่อด้วยเกลือนะคะนิดนึง แล้วก็รอให้เดือดนะคะ ให้เม็ดถั่วเขียวเปื่อยนะคะ อันนี้ยังไม่เปื่อยนะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่น้ำตาลกันเลยค่ะ น้ำตาลใส่ตามความชอบนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ
ในเป้าหมายของการทำงานของเรา
นะคะ
เราก็ต้องพากเพียรต่อไปตราบเท่าที่
ใส่นิดนึง
งานที่เรากระทำนั้นยังไม่ถึงที่สุดต้องทำให้ถึงที่สุดให้ได้ ถ้าเกิดเราไปหยุดซะแล้วนะ
กลิ่นขิงหอมมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ